สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับ ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองบัวใหญ่ตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง ตรงกับเช้า วันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้บ่าวพอเพียงกับพามาอยู่ ตลาดนัดบ้าน หนองบัวใหญ่นะพี่น้องเนาะไปพาเบื้องข้างในครับวันนี้ผ่านมาเลยแวะเข้ามาชมครับผม ไปครับพาเบื้องข้างในครับผม ครับ พาชมบรรยากาศทางในนะพี่น้อง วันนี้ตลาดแห่งนี้ก็เป็นตลาด เป็นเอาวัวเอาควายไว้ทั้งรถครับพื้นเป็น ดินลูกรังนะพี่น้องเนาะเอาวัวเอาควายไว้ทั้งรถครับพี่น้องเพิ่นก็ มาเลาะมาเบิ่งมาชมกันถึงรถ นี่มาพอพี่นี่ละ พี่สวัสดีครับผม พี่ครับ คุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้พ่อก็อยู่ตลาดนัดหนองบัวใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับน้องบัวใหญ่
โอ้ วันนี้คือเป็นไปไปหนองบัวเขา
โอ้ติดธุระวันเนี่ยเลยบ่ได้ไป
เอาได้ได้มาจากตัวบ่นี่พี่
ได้มาสองตัวครับ
เอาเบิ่งน้ำเนี่ยเด้อ
เอาเอาเชิญเชิญครับ
ครับผม งามๆแดงๆนี่เป็นตัวใดเนี่ย
อันนี้นะบ้าไป ราคาหมื่นห้าร้อยเนี่ยครับในตัวเนี่ย
หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยโอ้สีแดงเป็นง้อแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผมว่าแม่สาว
แข้งขาดี
แข้งขาดี ไม่มีปัญหา
อืมมีปัญหายังจะยังเอา
ครับผม
อืมแข้งขาดี อืมนี่ได้ตัวแดงมาเนาะตัวนี้เนาะตัวแดงหมื่นกับเท่าไหร่เนาะเฮ้ย
ครับตัวแดงมา
หมื่นกับห้าตัวนี้หมื่นกับห้าร้อยเนาะตัวนี้เนาะตัวเนี้ย
ว่าเนี่ยก็ นี่หมื่นกับห้าร้อย
ตัวเนี้ยเดี๋ยวทายเบิ้งครับครับ
ครับผม
แข้งขาดีได้จะตั้งเดือนแล้วพี่เนี่ย
โอ้มันก็ มันสิบห้าสิบหกแล้วบ่ครับเนี่ย
ปีกว่าแล้วเนาะ
ครับผม
อืม
ก็จะได้ผสมแล้วไหม
อืมสูงก็ร้อยสามสิบขึ้นมีอยู่เนาะ
ครับร้อยสามสิบขึ้นอยู่ครับ
ตัวพุ่นได้ตัวพุ่นได้เจียวยังอยู่นี่เด้
ครับชื่ออย่างดีไรกินยาดีไร
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่เด้
ตัวใหญ่นี่ว่าหมื่นสองห้าร้อยนะครับ
หมื่นสองห้าร้อยโอ้สองตัวเด้ยกยกสองตัว
ครับ ก็คุยกันได้เยอะครับกับเรามาคุยกันครับผม
เออลดได้อีกเนาะ ครับผมเอาคุณพ่อบอกเบอร์ผมหน่อยนะเอา
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าแปด
สองห้าแปด
เก้าหกเก้าหนึ่ง
เก้าหกเก้าหนึ่งพ่อยังผม
เอ่อพ่อสมพรหนองบัวละเว
พ่อสมพรหนองบัวละเวครับผมเอาแข้งขาดีนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
วันนี้มาสองตัว นี่ครับ เอาถ่ายละเอียดอีกทีนึงครับผม
ครับผม
อยู่ใกล้ๆ หมื่นสองพันห้าร้อยครับตัวนี้ตัวบกใหญ่ แข้งขาใหญ่ครับตัวนี้
สวนตะไคร้นั่นแหละ สวนนี่นี่จ้ะ
ครับมานี่มาดูตัวนี้ครับผมเป็นงัวไทยครับ คุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีเป็นแม่สาวดิเนี่ย
แม่สาว
แม่สาวยังไม่เคยมีลูก
โอ้ยท่านมีลูกเองเนาะ
แม่สาว เอาเท่าไรเท่าไรเปิดเท่าไรเนี่ยเปิดเท่าไร
เราไว้มือหนึ่ง
ลองไว้หมื่นนึงต่อได้อีกไหม
เราได้
ต่อได้ยาวไหม
ไม่ยาวหรอก
ไม่ยาวหรอกเนี่ย เอาบอกเบอร์ให้ผมเนี่ยให้คนถาม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
ห้าหกสองสี่
ห้าหกสองสี่คุณพ่อ พ่อไหนฮะ
จน
คุณพ่อทนผมเนี่ยลงเนี่ย
จนจนจน
โอ้จนโอ้
เออ
ไม่ไม่รวยเท่าไหร่
ลุงเพชรไม่ได้ขายเลยนะ
เอาได้ขายได้ขายได้ขาย เอามาหาได้คุณพ่อจนนะครับเด้อ แล้วลองไปหมื่นนึงเนี่ย เอาคุณพ่อจนขอได้ขายครับผมขอบคุณครับ
เองมีก็นั่งเชี่ยวสองพันห้า
ครับพ่อสวัสดีครับผมพ่อเจอกันอยู่ตลาดนะบ้านมันหนองบัวใหญ่นะพ่อเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
นี่พ่อได้อะไรมาวันนี้
นี่แม่ลูกนี่แหละ
แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวเมีย
ลูกตัวเมียอย่างดี
อืมแม่เขาเป็นลูกแรกลูกไหนเนี่ย
ลูกแรกลูกแรก
อืม
แม่ก็ทับแล้ว
แม่ก็ทับแล้วอีกทับไปกี่เดือนแล้วพ่อ
ทับเลยประมาณสามเดือน
สามเดือนเอาพ่อบอกเบอร์ผมเลยนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสามศูนย์
สองห้าสามศูนย์
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้าคุณพ่อ
คุณพ่อเหรียญ
คุณพ่อเหรียญคุณพ่อเหรียญเปิดเท่าไหร่เอาเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไปสิบแปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยเนาะ ลูกก็ได้แยกนะลูกเนาะ
ลูกไม่แยกหรอก
น้อยอยู่เนาะ สิบแปดห้าร้อยครับคุณพ่อเหรียญนะครับเด้อเนี่ยครับ เรื่องดีอยู่ลูกเขาเนาะพ่อเนาะ นี่ สีแดงดีครับ แม่ลูกลูกตัวแรกกันมั้งเนี่ยพ่อ
ตัวแรกเลย
อืมลูกตัวแรกแม่กระทับแล้วเนี่ย อืมเนี่ยครับเป็นงอสายไทยทุกออกลูกเร็วครับพี่น้องแม่เขาก็ดังดีเติบเลยนะอ้วนดี สิบแปดสิบแปดเฉยๆสิบแปดห้าร้อยเงี้ยพ่อเหรียญ สิบแปดห้าร้อยนะพ่อเหรียญเนาะเอาครับผม ครับผมครับผมครับขอได้ขายครับคุณพ่อครับขอบคุณครับผม สิบแปดห้าร้อยนะครับของพ่อเหรียญทรัพย์ใหญ่ครับผม ครับ พ่อพ่อสวัสดีครับผมพ่อได้สาย สายเล็กสายจิ๋วเนาะ
ครับ
ครับเป็นตัวเมียสิพ่อเนี่ยยกคู่มาเออ
ตัวเมียทั้งคู่
ขายเท่าไหร่นี่
เก้าพันห้าคู่นี่
คู่นี่ เก้าพันห้าตกตัวละสี่พันห้าเนาะ
ครับ
ต่อรองได้อีกนะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคครับผมคุณพ่อบอกเบอร์สับไหมมีเบอร์ไหม
มีอยู่
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
หนึ่งหนึ่งสามหก
หนึ่งหนึ่งสามคุณพ่อยังครับผม
พ่อที่
พ่อที่เนาะที่บ้านมีหลายพ่อ
อยู่บ้านมีสิบเจ็ดตัว
แบบนี้เดียว
บ่เป็นเป็นรุ่นนี้กว่านี้
โอ้เป็นเรื่องไงก็นี่สร้างเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
พ่ออยู่บ้านใส่หนึ่ง
อยู่บ้านบักเขือโนนทองนะครับ
โอ้เนี่ยบอกว่าพ่อคุณพ่อคุณพ่ออยู่บ้านนั่นน่ะปะใดอ่ะ
ครับ
ครับคุณพ่อขอบคุณครับผม นี่โทรหาเราเด้อครับเด้อเนี่ย ตัวใหญ่ก็นี่มีก็มีสิพ่อตัวละ ให้มันถ่ายบรรยากาศพี่น้องถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวเบิ่งว่ากำลังเข้ามาครับ เป็นตลาดชาวบ้านพี่น้องว่าชาวบ้านเขามาซื้อหลายตรงเนี้ยครับพี่น้อง ตลาดชาวบ้าน แต่เพิ่นเอาหัวไปถึงรถพี่น้องเด้อเนี่ยเพิ่นก็ซื้อกันเตืองแบบนี้แหละครับ เน้นบรรยากาศพี่น้อง
สามหมื่นแม่ลูก
นั่นแม่ลูกสามหมื่น
แม่วักใหญ่
แม่ลูกลูกลูกที่เท่าไรนี่พ่อ
ลูกสามตัวนี้
ลูกสามลูกตัวเมียลูกเขาอ่ะ
ตัวผู้
อืมสามหมื่นเนาะ
สามหมื่น
ครับนี่ไทยเบิ่งพี่น้องเด้อต่อรองได้อีกเนาะ
ลองได้อีก แม่วักใหญ่
เมียบักใหญ่เลยนี่ลูกตัวผู้สามหมื่น ลูกตัวที่สาม
ไม่ได้เลยเจ ใหญ่
นี่ตัวบักใหญ่เลยนะพ่อเนาะ
นะ ใหญ่รางใหญ่
แม่แม่หัวโลดอีกต่างหากเนาะ อืม สามหมื่นถ้วนนี่
ว่าราคาลง
อืมคุณพ่อมีบอกบอกเบอร์ฝากฝากฝากเบอร์ไหม เผื่อมีคนอยากได้โทรหา
แปดเจ็ด
เอาใกล้ๆครับศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าหก
สองห้าหก
ศูนย์แปดสามเจ็ด
ศูนย์แปดสามเจ็ดคุณพ่ออะไรครับผม
ปอน
คุณพ่อปอนเนาะ ครับผมครับผมคุณพ่อปอนดังขอโทษเนาะครับผมช่องผมช่องพอเพียงเด้อพ่อเด้อพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพ่อ เปิดดูได้เลยเดี๋ยวจะลงให้ครับผม สามหมื่นถ้วน เอาคุณพ่อครับขอได้ขายครับผมขอบคุณครับ ครับตัวนี้ เป็นวาทีพ่อพันธุ์นะพี่น้องสีแดงดีพี่น้องครับ จากไทยเบิ้งเพิ่นห้องไว้หมื่นห้าพันครับพี่น้อง อืมหมื่นพัน อยู่กับกอก เทียบราคาเบิ้งพี่น้อง นี่ครับเพิ่นห้องไว้หมื่นห้าพันเดี๋ยวจะไปถามของเพิ่นเบิ้งให้ครับราคาอันเบอร์โทรศัพท์ หมื่นห้าพัน
เมียว่าเอาเนี่ยหนุ่มมึงเอาไปซื้อใหม่ซะเลยนะเศษละสี่สิบบาท ไป
นี่
นะ บัวแม่มือหลังก็ได้ว่าเพื่อน แต่ของด้วยแม่ก็ซื้อไปเท่าไหร่ก็ทิ้งมันคือเก่าคนไม่เก็บอ่ะ
หมื่นกับห้าพันพี่น้องเพิ่นต่อไว้ห้องไว้ ไอ้ละโอ้คุณดีแท้วะ
ใหญ่กว่ากัน
เอาบอกเบอร์นะ
ไอ้หนอมันจะใหญ่กว่า
ตัวนะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
กูบังคับ
สองสองสาม
สองสองสาม
หกเก้าสี่หนึ่ง
หกเก้าสี่หนึ่งในห้อยยังครับผม
ไอ้
เนี่ยหนีกันนี่สิบกว่า
ห้อยเจียงซักครับ
ห้อยเกียงสักเนาะเอาครับขอบคุณครับผมหมื่นห้าเนาะ
ยี่สิบ เออ
ครับครับโทรหาเราครับเด้อเนี่ยต่อรองได้อีกเราห้องไว้หมื่นห้าครับผม
หาซื้อเออได้มันได้ทานได้
เนี่ยครับ
ตัวไทย
นี่มาพ่อกับพ่อผมพ่อพงสวัสดีครับผม
ครับ
พ่อพงมาพ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านหนองมะแย่น้องมือนี่เนาะ
ครับผม
ข้ามเขตมาจัตุรัสได้มาสามตัว
มีว่างามพร้อม
อืมงัวสาวสามตัวเลย
ทับแล้ว ตัวใหญ่ทับแล้ว
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่งามนี่ก่อนตัวไหนนี่เปิดไว้ก่อน
เปิดได้สามหมื่น
สามหมื่นถ้วนเนาะ
ครับ
แล้วตัว
ต่อรองได้
แล้วตัวหัวแดงๆกันดิ
ตัวแดงน้อยนะ
ตัวหัวเออ
แดงน้อยหนึ่งเจ็ดพัน
เจ็ดพันแล้วตัวนวลนี่เด้
ตัวนั้นเก้าพันหา
เก้าพันห้าเอาพ่อบอกบอกเบอร์ผมนะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
แปดสองสามหก
แปดสองสามหกของพงเนาะเอาสิเบิ้งรายละเอียดครับเบิ้งตัวนี้ก่อนหกพันเก้าก่อน
ห้อยมาถึกละ
อืมห้อยพงว่าถูกท่านหนองบัวขาวครับพี่น้อง นี่ครับเราห้องไว้เก้าพันห้าครับ ตัวนี้เจ็ดพันทวนเราว่า
ครับ สีแดง
สีแดง อันนี้สามหมื่น
ครับท้องแล้วผ่านรอบนึงแล้ว
ทองผ่านหนึ่งรอบครับ หัวโล้นเป็นลูกแรกวะเนี่ยพ่อ
น้องไม่สาวแล้วครับ
อืมสาวลูกแรก
ท้องแรกเหมือนกัน หน้านางร่วมท่อนสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนาะหนาดีนะพ่อเนาะ
ครับของแท้แล้วล่ะครับ
อืมของแท้เลยหนาตึกเลยหัวโล้นพร้อม
พ่อกระทับดีซะแม่พ่อ
พ่อลูกตัวไหนวุทับพ่อมันนะ
จากลืมบอกลืมบอกแล้ว
โอ้หนาดีนะพ่อเนาะสูงกับบ่ร้อย ห้อยบ่ร้อยสี่สิบห้าพ่อได้บ่นี่
ประมาณร้อยสี่สิบ
เนาะ ร้อยสี่สิบขึ้นเนาะ ผมอากาศสูงกว่า <laughs> ร้อยสี่สิบมีแล้วครับเนี่ยตูกระโต้งดีท่าแม่ นะครับ
มีบางปีเราปีว่าจะบงหัวแดงสลับหัวสุด
มีบางตี เขาเป็นสีมันเป็นสีของเขาเนาะเขาเนาะสีนวลๆเทาๆเพศเพศดำเพศโบดหางดี
ถ้า พวกท้องแก่เนี่ยขายห้าหมื่นขายได้หัว
อืมเนี่ยครับตัวนี้ก็สีแดง
แดงน้อยก็งามตาเลี้ยง
ครับ แมน
ตาเลี้ยงทั้งคู่เลยนะนางดีทั้งคู่เนี่ย
อืม